สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำกระดิ่งลมนะคะ ง่ายมากเหมาะสำหรับมือใหม่ ขั้นแรกเปิดกลมๆขึ้นมา แล้วก็เอาทรงกระบอกมาหนึ่งอันนะคะ มาตัด ตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ข้างในมันต้องการความโบแบบกลมๆนึกออกใช่ปะเออ ก็เอากลมๆมาตัดเพิ่มนะคะ ทีนี้ตัดแล้วก็เสร็จแล้วนะ ตัวหลักของกระดิ่งลมนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ของตกแต่ง อันนี้ก็ลองเลือกรูปทรงที่ต้องการได้เลยนะ ถ้าใครอยากจะใช้เป็นไอ้เหลี่ยมๆหลายๆหน้าอันนั้นก็สวยดีเหมือนกันนะคะ อันนี้พลอยก็เอากลมๆมาเรียงๆเรียงกัน และด้านล่างสุดนะคะ ก็มักจะเป็นกระดาษ เพราะเวลาลมมันพัดเนี่ยมันก็จะพลิ้วๆใช่ไหม เออ เวลาที่กระดิ่งลมมันจะเพลาะเนี่ย คือมันจะต้องมีลมที่ไม่กรรโชกเท่าไหร่นะ ถ้าลมมันแรงเกินมันก็ไม่เพาะนะคะ แล้วเสียวมันแตกอีกต่างหากนะ ส่วนใหญ่เห็นเขาแขวนไว้เนี่ยก็จะให้มันอยู่ห่างกันนิดนึง เวลาที่พลอยไปเห็นเขาแขวนนะคะ ก็จะไม่ได้แขวนแบบโอ้โหติดกันเป็นพันอันอะไรเงี้ย ไม่ ไม่ใช่นะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำหมุด จริงๆมันก็เหมือนปมเชือกนะคะ แต่พลอยก็ทำเป็นคล้ายๆหมุดละกัน พอมาดูไกลๆมันก็จะไม่เห็นเท่าไหร่นะ ก็เป็นรายละเอียดที่เราทำเพิ่มเองนะคะ หลังจากนั้นจัดแสงนะคะ แล้วก็ปรับ material ให้ตรงส่วนกระดิ่งลมข้างบนเนี่ยมันใสนะ ส่วนอื่นๆก็จะเป็นทึบๆไปเหมือนเดิมนะคะ คราวนี้ก็ใส่สีแล้วเป็นไง ใกล้เสร็จแล้วนะ <laughs> ง่ายไหมคะ ก็แค่มาเรียงๆกันเฉยๆ แต่ก็ได้เป็นงานที่ดูเรียวๆ อันนี้พลอยก็จะมาเจาะฉลุลายกระดาษนิดนึงนะคะ ก็ใช้ทริมในการช่วยตัดนะ ก็จะทำให้กระดิ่งลมของเรามันมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะ อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาหมุนให้ดูนะคะ อันนี้ก็กลัวมันจะเหงานะ ก็เลยเอามาสองอันนะคะ เปลี่ยนสีนิดนึงให้มันดูต่างกัน เป็นไงง่ายไหม อันนี้เหมาะกับมือใหม่มากๆนะคะ ลองไปทำดูกระดิ่งลม ก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ